เอสวีแปดพอการเซ็นเตอร์เนาะมามามาตามมาเลยเจ้าเออเนาะสำนักง,งานใหม่เขาเหงาเนาะกำลังเป็นเก่าสิบเปอร์เซ็นตะ์เนาะกำลังเป็นสิเป็นทีเรียบร้อยแล้วเนาะเออนี่เห็นบอกชิ้นขาคราบเขาเตรียมพร้อมแล้วเนาะกำลังเป็นทีเรียบร้อยประตูก็ร่างสิบห้มมามือหนีเนาะนี่ผนะลิตภัณฑ์เขาเตรียมพร้อมเด้อพี่น้องเด้อเช่นเคยขายดีคือเก่นะาเนาะผลิตภัณฑ์ทุกอย่างทุกตัวอยู่ในตู้นี้เนาะแล้วก็เต็มในสต็อกเนาะมือนี้ก็มาจัดทรงชิ้นขาเนาะให้ครับ ตัวแทนผัวหน้าห้อสบู่เนาะสบู่สมซดยังขายดีคือเก่าเนาะนี่เห็นบ่มารับเอาทั้งทีเลยเนาะสบู่เฮางสมสดเฮาขายดีบ่ขายดีจ้ะขายดีเนาะพิจารณาเลยตอนนี้มาเรื่อยๆส่งไปอ่านล่วงอวางแน่เนาะซีกองเนี่ยอุไลไลบ่เนาะตอนนี้ใส่ใส่ใส่ดีใส่ดีขายดีส่งเมื่อประเทศไทยกะ สองสองขางแล้วเนาะบอกว่าจะเป็นไม้โกหรือว่าสบู่เนาะค่ะส่งไปกันได้ทั้งประเทศไทยเด้อเออโซนนี้โรคเขตได้แจ้งกบพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเนาะอ่าโซนนี้เนาะอ่าทีมง,งานเฮาผ่าส่วนหนึ่งก็แม่ียนตรงทั้งเตเหล่าง,งามเนาะเมืองสระวันเนาะถ้าว่าผู้ใดอยู่ใกลย้ยุ่ใกล้เนาะถ้าว่าสนใจสินค้าบ่ว่าจะเป็นกาแฟหรือว่าอีหยังก็ได้ทุกอย่างเนาะเออทุกอย่าง มาติดต่อกับทีมง,งานของผมเฮาไหรเด้ร์แ็่เสียเหลืองามเนาะโอเคเนาะโอเคอันนี้ห้เบิรงบรรยากาศเนาะแล้วเขาจะอัดคลิปเกี่ยวกับแนะนำบริษัทให้เบิ่งเนาะโอเคขอขับใจสวัสดี